จบตัวนี้แล้วก็
เลี้ยงไม่ยากหรอกจะก็ต้อง จะ ตาในนาในนาวนาวนาวตานานาในนาในนานา นาว ผิด ร้องเมียวเมียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ แต่เธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยแต่เธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทุกวันคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแต่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู
เว้นไปก็ได้นะ
อุ้ย รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอก รักและปลาทู เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแต่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู หลุดครับผมชอบหลุดท่อนนี้ตลอดเลยครับ
ชอบผมชอบไงผมก็เลยไม่ทำชอบหลุด <laughs> ทำบ่อยๆ
มันจะหลุดตอนที่มันเป็นคำท้ายครับ
นี่ไง
ใช่ครับ
อันนี้ต้องเป็นจะคอยทำตัวน่ารัก แต่อันนี้ก็ไม่อันนี้ แค่เธอด้วยแลเอ้ยแค่ดูแลด้วยรักก็แปลว่าฉันแค่เธอดูแล
แต่คอรัสมันเบาแล้วเหรอครับครู
เดี๋ยวดังเพราะว่าเขาร้องสดด้วย
อ๋อ
อันนี้เขาทำมาให้คร่าวๆเฉยๆ
แค่เธอดู อันนี้ก่อนโซโล่ก็จะเป็นแค่เธอดูแลด้วยรัก
ครับผมผิดอัน
แล้วหลังจากนั้น
เอ็
ตรงนี้
ก็แปลว่า
มยาเหลือกี่เม็ดอะ
ก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอแล้วก็
เอ็ม ยาเหลือกี่เม็ดยา
ค่อยๆทำคือมันซ้ำอ่ะ
ครับ
ตึงตึงตึง เอ็มก็เลยไม่อันนี้แค่
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องร้องพอละ
อันนี้อันนี้ไม่ต้องรอโอเคอันนี้สบาย
ครับ
แล้วก็มาก็แปลอีก
ก็แปลตรงๆครับ
แล้วก็เนี่ยคือมันซ้ำอ่ะ
อืมครับ
ซ้ำสองอันนั้นคือก่อนโซโล่คือแค่เธอดูแลด้วยรักก็แปลตรงๆแล้วก็มา
จะคอยก็เหมือนเรียงใหม่อีกรอบใช่ไหมครับ
คือมันมาใช่มันเรียงใหม่มาอีกรอบหนึ่งตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาแค่ก็แปล แค่ได้แบบนั้น
ใช่มันเรียง เรียงเลย
ก็แปล เรียงมาเหมือนเดิมอะเนาะ เพราะว่าตรงนี้ปอนก็ร้องถูกหมด
ครับ
ทีนี้ ตอนขึ้นต้นอะ พอเข้าเต้นอะมันร้องเพี้ยน เพราะเราไม่มีเวลาจับเสียงตื้อ ปอนต้องร้องในใจไปด้วยรักและประทืออยากให้เธอคิด
ครับ
อยากจะคิด
ตอนขึ้นต้นอะนะพอเต้นปุ๊บแล้วก็เลยร้องเพี้ยน
คำแรกเหรอครับผม
ตอนเข้าอีก
มันเต้นมาก่อนแล้วมันหยุดป่ะมันเต้น
ไม่ครับผมยืนอยู่เฉยๆแล้วก็เดินครับเดิน
เออมันไม่น่าเพี้ยนอ่ะ
เออทู
ปอน ตอนปอนเดินปอน เต่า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 ป่ะมันจังหวะนั้นป่ะ
ใช่ครับใช่
แกก็โซโล่มาในใจสิแกอย่าลืมแกต้องโซโล่มาด้วย
อ๋อ
พอเต่า
ต้องร้องในใจมาด้วย
เออร้องโซโล่มาด้วยถ้าปอนทำท่าอย่างเดียวอ่ะบางทีมันจะลืมโน้ตไง
อืม
เอาแต่ตรงต้นไหม
ได้
intro ให้เขาร้องสัก
พร้อมท่า พร้อมท่านะ
นั่นไงพร้อมท่า
ต้องมีสมาธิอะตอนขึ้นต้นอะสำคัญ
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
เตี้ยไปนิดนึงเตี้ยไป
อย
อยาก
นิดนึง
าก
เออ
ให้เธอคิด
อยากให้
เตาเดวเดวเตาเดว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 เด
อยากให้ ตานานานา นา
วย
อยากให้เธอคิด
โน้ตสุดท้ายของกีตาร์นะคือตัวโดเดวเดวเดวแต่มันจะเข้าไม่ทันหรอกถ้าตรงนั้นอ่ะ มันต้อง
ตาดาดาดาอยากให้เธอคิด
กีตาร์ลูกแรกกับลูกที่สองอ่ะมันจะใช่
อีกที
ครับ
เตานะจับเสียงนี้เลยเตาเตา
อยาก
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
ดีขึ้น โอเค
คิด
ขออีกสองสามเที่ยว ถ้าไม่ผิดเลยนะจะให้พัก
แล้วก็ไปแก้ตรงนู้นด้วยนะตรงกลางมีอีกนะที่ผิด
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
โอเค
อีกสองเที่ยวอีกสองเที่ยว
แก้ความเป็นจริงแล้ว
เดี๋ยวมาตรงกลางอีก
พูดอย่างนี้ทุกทีอ่ะเมื่อวานก็พูดอุ้ยคุณไม่ผิดละ
ให้กำลังใจตัวเอง
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิด
อ่ะอีกเที่ยวหนึ่ง
อยาก อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
โอเค
คิดว่าเธอเป็นแมวสักตัว
ทีนี้ข้างในที่มันยังผิดอ่ะ
ครับ
ตรงไหนอะที่ผิด
ข้างเนื้อผิดไง
ตอนก่อนโซโล่
เป็นเนื้อจำสลับ ครับ
ก่อนโซโล่
ก็เป็นแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทูครับ
ปลาทู
ปอนต้องแก้ปัญหานะว่าถ้าเกิดบนเวทีเป็นอย่างนี้ปอนจะทำไง
ผมก็เอาที่ร้องที่ผมจำได้
ปอนก็ร้องเป็น
ก็ต้องทำเลยตั้งแต่ตะกี้
เอ้ยเมื่อกี้ทำแล้วฮะ
ยังจับได้อยู่เลยว่าเราผิดตะกุกตะกักตะกุกอะไรก็ไม่รู้
มันมีนิดเดียว
ร้องไปเลยร้องไปเลย
โอเคครับ เอาไปฟังก่อน
ขออีกเที่ยวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ได้ ไม่ต้องขอหรอก
นะ
ทำไมครูต้องเกรงใจด้วย
เกรงใจอะดู
ขอทำไม
หน้าแบบ
โหไม่ต้องเกรงใจใส่เลยฮะเต็มที่
ซ้อมให้เยอะซ้อมให้ยับ
โอเคงั้นขออีก10เที่ยว
ครับพอแล้วครับโอ้โหร้อนเลยนะ
ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ครับ 1 2 3 4
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู เราเมียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาบอกแปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวทั้งวันคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมว
ลองไปใจดิ
ไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะท
เอออย่าหูยุดอย่าหยุดอย่าให้เขารู้
ตาวนาวนายนายนาวนาวนาวตาวนาวนายนายนาวนา
เอาใหม่
ว
ตาแล้ว
ปอนเห็นป่ะ
นี่ละ
ตา
ปอนไม่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเธอได้ยินแล้วว่าคอรัสมาแบบนั้นเธอได้ยินเสียงคอรัสมาอย่างเงี้ยหรือมันเบาไป
เบาครับ
มันเบาไปใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยบนเวทีจริงอ่ะปอนเราฟังคอรัส